เรื่องพ่อนี่บ่ โย
ส่วนตัวบ่าวตูนเนี่ย
ก็คือ เท่าที่เฮาได้เห็นได้สัมผัสมานี่ก็ ห่วยก็อยากว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ พุ่นแหละ
เก้าสิบแล้วครับ
เก้าสิบเลยเนาะ
เก้าสิบ
แล้ว เพราะว่า
อ่าเพราะว่ามัน ข้อมูลนี่อย่างมันมามันมันแบบ
ข้อมูลนี่มันก็แบบตรงเลยนะ
เป๊ะเลยนะ
เป๊ะ
ผสมประสานกันมาหลดมันแบบพอเอ่ยชื่อผู้นี้ เว้าให้ฟังก็ว่าฮู้จัก
กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องกันเบิดกูสู่สู่คนพ่อแม่พี่น้องเลยบ่ว่าสิเป็นพ่อแม่พี่น้องฝั่งไทยหรือฝั่งลาวต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบ่าวยาวบ้านป่าพ่อแม่พี่น้องเลยอ่าพอดีว่าบ่าวยาว แบะผลเวียนมา นั่งเล่นน้ำมูน้ำคูอยู่พี่น้องเลยกะสถานที่อยู่ คิวเซโนนั่นเนาะ อ่าหลังจากที่ไป นำหาทาง พ่อบ่าวตูนพี่น้องเอ้ยตอนนี้กลับมา รวมตัวกันอยู่นี่เนาะจุดนัดพบกันก็ว่าได้พี่น้องเอ้ยไปพี่น้องเอ้ยครับผมมีอย่างไรสำหรับคลิปนี้ก็จะถามเรื่องเล่า ทางพ่อบ่าวตูนเพิ่นจะเด็กจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะเอ้าโอเคพี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งไปส้มไปทักทายสบายดีอ่าทาง ทีมงานก่อนพี่น้องเอ้ย เอาเลยพี่น้องเอ้ย นั่งหน้าสลอนสะเดนกันอยู่เนาะ สบายดี
สบายดีพี่น้อง
ยังยังไม่ได้ยาเลย
สบายดีพี่น้อง
ตามมาถ่ายฮอดอยู่พี่อีก
บ่ได้ปะว่าเจ้าก็ได้
บ่ก็มาซื้อกับข้าวข่อยมาพ่ออยู่ซื้อ
อ๋อ
บ่
เอาพ่อกับบ่ได้ยอม
บ่ได้ยอมจักนิ
บ่ได้ยอม เป็นได้ลูกนะว่าตูน
โดย อ่าทางบ่ตูนได้โทรไปถามทางแม่ป้าแล้วเพิ่นว่าได้ อ่ามาหาทางอามาหาแพทย์หาหมอเพิ่นแล้วสุขศาลาเพ่
ปลอดภัยแล้วไปทันซะ
อ่าฉีดหืดฉีดยา ปลอดภัยแล้วดีขึ้นแล้วบ่ยาวเอ้ย
อ๋อ
อ่า
ก็คือสาเหตุนี่เป็นญ้อนหอยหรือจั่งใด
เพิ่นวัดไข้
อืม
เพิ่นวัดไข้เพราะว่าไข้ขึ้นสูงว่าซั่น
ไข้ขึ้นแห้ง
อ๋
อ๋
อ่า
อ
อ
ไข้ขึ้นแฮงว่าซั่น
โดย
เพราะว่า อ่ากินหอยอยู่ในนาเนาะอยู่ในนาอยู่เถียงนาบัดมันบัดอ่าทางแม่ป้าเราก็ว่าแต่มาหอยนั่นแหละ
โดย
มีมีอันนั้นบ่ปั่นผักนอกบ่
อ่านะ
นี่น่ะ
ไม่ไปเอาเอาน้ำนี่ปั่นผักนอก
เออเอาเอาเอาใบบัวบก
ซ้ำ
อืมเอาบ่
ข่อยยัง
ซ้ำใน
บ่ยัง
สำใน
ซ้ำเลย
ซ้ำแล้วมื้อนี้เนาะ
อ่า
เอาซ้ำ
เอา
ซ้ำเลย
ได้ลองแล้วละ
มาข่อยจอกหนึงแม่นนะ
ซ้ำ
อ่า
เอาสี่ได้บ่
เออ
อ่าสี่สี่สี่
ยาว
อ่าซ้ำในไปแล้วหนึงมื้อนี้
ซ้ำในแน่นอนหนึ่งมื้อนี้เนาะ
โดย
หลายเติบอยู่นั่นแหละ
แต่อย่างยังไปไปโอ้ขะปงขะเปียก
ว่าแต่หน่อยได้เนาะ ก็เลยโทรไปถามเบิ่งทางป้าบ้านนี้ก็ว่าแม่นดีว่าจะติกินหอยอยู่ แต่ว่าบัดเอ่อมันหักมันจังใดแหละเนาะมันไข้ขึ้นสูงบ่ได้ใด
ไข้ขึ้นสูงเลยอาเจียนเนาะ
ไข้ขึ้นสูงเนาะทางลูกบ่ตูนเพิ่น
แม่น แล้วบัดนี้อ่าโทรแหละนึกนึกน้อง คนก็หาผู้ขับรถไปก็บ่มีบ่ยาวเว้ย
อืม
บ่มีไผอยู่ให้อยู่หน้าเลยบ่
มีก็มีแต่ผู้หญิงขับรถก็บ่ได้
ผู้ที่เพิ่นเอานั่น
แม่ป้า
ขับรถบ่ได้
บ่ได้
โอ
ขับรถบ่เป็น้
ป้า แม่น
เอ่อ
เอื้อยของเมียข่อยนี่แหละ อ่าเป็นเอื้อยของเมียแม่ป้านี่แหละนะเราปัดพอลุงปัด ไปเอาไม้ตอกมัดเขา
อืม
อยู่ลงพุ่นละอ่าไปเอาไม้ตอกมัดเขา
บรรจงกันเลยเนาะ
มันรถแบบ
มันหลุด
บ่เนาะ
มา ประกบกันเนาะเด้
ไปประจบกันอีหลีนี่เนาะ
ทุกเทื่อนี่ก็เถียงหน้าใกล้เคียงเนาะก็อ่าเถียงหน้าพ่อเฒ่าน้องของพ่อเฒ่านี่แหละแล้วก็ลูกเขยแล้วแหละก็อยู่ร่วมกันอยู่สองคนและสองเคยอยู่นั่นน่ะ
อยู่คู่มื้อแล้วก็
อยู่คุมื้อแต่เก่าแต่ว่ามื้อนี้นั่น
อืม
หมูมีไผอยู่
โอ
อีกผู้หนึงก็ไปเกี่ยวหญ้าให้งัว
้
อีกผู้หนึงก็คนเครื่องคนของสิไปนอนอีกหน้าหนึงบื้นเกี่ยวเขาจังซี่ได้มันรถหมูมีผู้ขับรถขับล้างรถจงรถจักรก็ได้
โอ
รถตอกรถ้ไถมันรถมาประกบใส่กันเลย เราก็เลยแบบว่าเอ่ออุ้ม หลานหน่อยอุ้มลูกข่อยน่ะ
อืม
หอบเข้าบ้าน
ปรากฏว่าเข้าบ้านก็
หมูมีผู้พาไปหาคนแถวนั้นก็บ่มี
บ่มีบ่มีผู้พาไปอีก โอ้เนาะ
โดยโดย ฮะเนาะก็ถือว่าปลอดภัยแล้วตอนนี้เนาะ
คือปลอดภัยแล้วยังอ่าใช้ซักขืดซักยาให้แล้วก็ดีขึ้นหน่อยนึง
อื
อ่า
อืมให้
ม
โดยต้องติดตาม
มันเซาปุ๊บปุ๊บบัดเดียวบ่เซาแล้ว
แม่นต้อง
แม่นแม่น
ไข้
ติดตามเบิ่งอาการ
หลายมื้ออยู่
เพราะว่าไข้ว่าซั่น
เพราะว่าเป็นไข้เด้ ต้อง ต้องใช้เวลาแหน่เนาะ
ถ้าบ่ไข้ก็ผู้อื่นก็พามากวด
โดย
แม่นแม่นแม่นพามากวดอยู่โรง
พี่เพราะว่าย้านเป็นไข้เลือดอง
โดย
หมอเลย
เลือดออก
อ่า
แม่น
เพราะว่าฟ้าฝนอากาศ มันก็คือเห็นนั่นแหละเนาะ
แม่น
มันแปรปรวนพี่น้องเอ้ย
อันเรื่องพ่อเด้
ฮะ
มีกี่เปอร์เซ็นต์คิดว่า
เรื่องพ่อนี่บ่ โย
ส่วนตัวว่าตูนเนี่ย
ก็คือ เท่าที่เฮาได้เห็นได้สัมผัสมานี่ก็ ห่วยก็อยากว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ พุ่นแหละ
เก้าสิบแล้วครับ
เก้าสิบ
เก้า
เก้าสิบ
เลยเนาะ
สิบแล้ว
<laughs>
เพราะว่า
อ่าเพราะว่ามัน ข้อมูลนี่อย่างมันมามันมันแบบ
ข้อมูลนี่มันก็แบบตรงเลยเดะ
เป๊ะเลยนะ
เป๊ะ
มัน ผสมประสานกันมารถมันแบบพอเอ่ยชื่อผู้นี้ เว้าให้พังก็ว่าฮู้จัก นั่นนะแม่นแล้วว่าซั่นอ่าลูกผู้นั้นผู้นั้นผู้นี้ว่าซั่น อ่า
โดย
มันหลดมานั่นนำกันอยู่
มาอยู่บ้านนาปงเอ้ยเอ้ย
มัน
<laughs> ปิ้งไก่น้ำปงคุณพ่อเจ้าก็ได้
บ้านหนองไฮ
อยู่บ้านหนองไฮ
เออบ้านหนองไห้
ปิ้งไก่นะปง
บ้านหนองไฮ
ปิ้งไก่นาโป่งพู้น
บ้านหนอง
เมืองคง
เมืองคงเนาะ
แม่นเมืองคงสาละวันพู้น
คง
แข่งสารวันพี่น้องเอ้ย
แขวงสาละวัน
หนองไห้หนองไห้
แขวงสาละวัน
มัน
เอามีรุ่นมีรุ่นพี่น้องเอ้ย
คุณคุณคุณแท้บ่เนาะไอ้บ้านหนองไห้นี่เดี๋ยวขอยตามนี่เด้อ
เนาะ
บ้านหนองไห้นี่ก่อนสิฮอดตลาดปากซองมีอยู่บ่เคยเห็นป้ายบ่ ข่อยว่าข่อยเคยเข้าอยู่ตัวหนึ่ง
เคยเข้ามันก็ยังบ่ฮอดนี่เมืองอาจจะพังทอง
ยังอยู่เมืองบ่
บ่แม่นบ่แม่น
อันนี้
มันมัน
อันนี้เมือง
เมืองไซ
ขึ้นเมือง
สองคอง
เมือง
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 สอง
สองคอน
สองคอน
เมืองสองคอนเนาะ
แม่นเมืองสองคอน
อ่า
อ่าแต่ว่าอันนั้นบัดมัน
เมืองอันนั้นเมืองคง
เมืองคงพุ่น
อันนี้เมืองคงพู้
แม่นมันอันนี้มันยังขึ้นกับแขวงชะวันนเขตอยู่อันนี้อ่าอยู่เมืองสองคอนนี่
แสดงว่าบ่แม่นเนาะ
บ่
บ่เพราะ
ที่ที่
แม่น
บ้านมันมันมีบ้านซ้ำกัน
คนคนละหมู่บ้านเนาะ
หลายหลาย
อยู่อยู่ลาวเรานี่มัน
ได้พี่น้องเอ้ย
มันมีหลาย
มีแต่ถามเบิ่ง
อันนี้กับบ่ตูนเนาะ
เลย
เฮียนกับคำมาเฮียนรุ่นเขาแล้วเขาเดียวกันเด้
พร้อมเดียวกันนั่นแหละ
อ่าบ่เตียงบ่ยาวบ่
มันเพี้ยนนำกัน
พร้อมเดียวกันเลย
บุญเนาะ
ฮะ
พร้อมเดียวกันเบิดเลย
หมู่พรรคพวกพี่น้องเอ้ย
บ่เตียงฮู้บ่
อ่า
ฮะ
ว่าเราบ่มีพ่อ
บ่น่ะก็ฮู้แต่บ่ได้ถาม
อ๋อเจ้าฮู้เนาะ
<laughs> ข่อยฮู้
อ๋
เออ
ก็ว่าฮู้ฮู้ดีเลยแหละว่าอยู่กับ
อ
เออ
แม่มาตลอด
แม่น
อ๋อ
อ่าฮู้ว่าแต่ว่าคิดว่าว่าว่าเชียร์ว่าหยังเนาะ
นึกว่าเลิกลากันแบบว่า
เออแม่นแม่นก็
เออ
ธรรมดา
บ่ได้เว้าบ่ได้ว่าให้
คิดว่า
คิดว่าเราเนี่ยเคยเห็นหน้าอยู่เนาะ
กันฟังหั้นนะ
แม่น
อ่า
แต่ข่อยข่อยฮู้ว่าเราอยู่กับแม่สองคนน่ะ
อ๋อ ข่อยในบ่ฮู้เลยข่อยนะ
อ่า
อ๋อฮู้ฮู้
อยู่บ้านเดียวกันแท้ๆยังบ่ฮู้
แต่ก็แต่ก็บ่ได้เฮาก็บ่ได้บ่ได้ถามเจาะลึกกันนะเนาะคิดว่าเพิ่นเสียเพิ่นหยังแล้วก็คิดว่า
เลย แม่น แล้วก็
อืม
อันนั้น
แล้วไปจังซี่เนาะฮู้แล้วว่าแนวอ่าหน้าแรงใกล้แล้วกับเพื่อนไป <laughs> แนมดึกขี้ดินข้ามไปก็ฮอด
โอ้ ยข่อยนอนปลูกหมูอยู่กี้แล้วก็ออกไป
เออออกไปเล่นมึงก็
เอาใกล้กันบ่ฮะ
อ้าวก็เฮือนเราอยู่ทิมนั่นน่ะ
ใกล้ๆกันนึง
ข่อยปลูกหมูอยู่
หิม
อ่า
นาใกล้หิมนาหั่น
หิมนาลาว
ข่อยจนเดินเอาบ่เตียงเอาหมู่มาส่งให้เด้อว่ะ
อ๋อ อ๋อ
ใกล้กันนึงไหนแนมไปเห็น ตัวนั้นยังออก
อันหน้าเจ้าอันบ่ข่อยไปเอาหมกม่วงบ่
ฮะ
แม่นบ่เนาะบัด
อยู่ไสเด้บ้านนี่
เด้
หมกม่วงซอนะ
ม่วงใช้บ่ยาว
อันติดหน้าบ่เตียงนะ
บ่แม
บ่
น
บ่แม่น่บ่
พี่นา
หมายถึงเฮือนเราเด้เฮือนเราก็อยู่อยู่หม้องทางโค้งหั่นเด้บ่ยาว
หมายถึงเฮือน แม่นอ่ายวงโค้งอันนี้
เอาเฮือนน่ะฮู้อยู่ข่อยฮู้อยู่
อ่านั่นแหละมันใกล้นะเขาเด้
เออนั่นแหละ ใกล้นา
อ๋
เราก็ลงไปลงไปหั่น
บ่เตียง
อ
อ่าใกล้ๆกันนึงหั้นนะ
เที่ยวลงไปหั่นก่อน แต่ว่าหน้าน่ะพี่เฮืองห้วยกับมือพี่
ทางห้วยก็เมื่อยพี่
อ
ขึ้นมาทางพี่
อ่า
ืม
ไกลอยู่ทางหน้าก็ได้
ข่อยนี่บ่ฮู้ว่าเราอันบ่เคยเห็นหน้าพ่อ
โดย
เนาะอันขอโทษเนาะบัดนี้ต้องเจาะอาจารย์เบิ่งบัดนี้อาจารย์เป็นจั่งใดพ่อแม่ครบเบิดยืนบ่
แม่น
เนาะ
อยู่ครบคณะข้อย
เออ
<laughs> บางเทื่อบ่ฮู้ได้ไปนำกันคุมื้อคุมื้อก็
เพราะว่า
บ่บ่บ่ได้ถามเนาะ
บ่ฮู้เนาะ แม่นบ่ได้ถาม
บ่ได้ถามบ่ได้แบบว่า
ครบแต่ว่าพ่อแม่เราเริ่มอยากเฒ่าแล้วเนาะ
อ่าเพิ่นเพิ่นหลายแล้ว
เฒ่าแล้วเฒ่าแล้วอายุประมาณหกหกสิบกว่าๆเฒ่าพ่อก็ได้
แล้วแล้วก็
อ๋
หกสิบสี่หกสิบ
มี
อ
ห้าอะไรประมาณนั้นแต่ว่าเพิ่นก็คือว่าแหละเนาะผู้เฒ่าผู้แก่เนาะ
มีอายุแล้ว โดย
อ่าทุกเวียกพี่น้องเอ้ยก็สิเฒ่าไวเดะคนบ้านนอกบ้านนาเราเนาะ
โดย
แม่นแม่น
เออ
หนึ่งมากับอาหารการกินเนี่ยแหละ
แม่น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 
เอ่อ
บางบางคนก็แกงหน่อไม้แกงหน่อไม้แต่ละมื้อเนาะ
เป็นกระเพาะนี่บ่แฮง
หลักๆเลยแหละอยู่บ้านเฮาน่ะเนาะ
แม่นหลักๆก็คือแกงหน่อไม้อยู่บ้านเราเนาะ
บ่มีหยังเนาะ
แกงหน่อไม้แกงหน่อไม้
หน่อไม้แหละว่าซั่นเนาะ
ก็ยังดีข้อยยังแบบมีพ่อมีแม่แบบเพิ่นก็ยังอยู่ครบอยู่นำกันพี่น้องเอ้ย
หน่อไม้ ยังอยู่ครบเจ้าก็เนาะ อ่า
เออทางบ่าวตูนนี่ก็
ข่อยได้บ่ถามบ่ฮู้อยู่บ่
ฮู้แล้วอาจารย์นะ
<laughs> เห็นว่ายังว่าอยากถาม
<laughs>
เออ
ฮู้บ่ฮู้จนไปได้อันดินบุญเจกพุ่นน่ะเนาะ
อ่าแม่นแม่น
อ่าทางบ่เตียงเพิ่นน่ะ
โดย
เกิดอุบัติเหตุ
เลย อืม
แม่นบ่
แม่น
แม่น
ทางบ่เตียงคืออ่าพอเกิดอุบัติเหตุบ่ยาวนี่
โดย
เป็นเป็นลูกกำพร้ากำพร้อยตอนนี้เนาะ
เจ้าก็คือกันบ่
กำพร้ากำพร้อยได้ตอนนี้
บ่ได้มีพ่อบ่ได้มีแม่นะ
โอ้ยพ่อมีแม่เลยเด้
บ่มีเลยบ่เราน่ะ
เด็กๆบ่มีเลย
อ่
ตายเบิดเลย
บ่ได้เด้
าแต่น้อยมันบ่บ่ยาว
บ่แล้ว
บ่ อ่าแม่แม่นี่ก็อย่างน้อยเติมเนาะ
เออ
ไล่แล้วเขาเดียวกับ
ประมาณ สิบปลายนี่แหละ
แม่น
อ๋อ
ตอนนี้
อ่าสิบปลายปี
อาๆๆโดย
ตอนนี้เพิ่นเอิ้นว่ากำพร้อยเนาะ กำพร้ากำพร้อย
ทั้งพ่อก็บ่พ่อก็บ่บ่อยู่แล้ว
พ่อก็บ่อยู่แล้ว
แม่ก็บ่อยู่แล้ว โอ้ยเนาะ
แม่
มันโดดที่แดบุญเกี่ยวใส่กันโลดเนาะบ่ว่าไป
โดย
อืมนะไปบ่าวยาว
ข่อยก็
ชาเขียวบ่นี่นะ
บ่นะน้ำปั่นผักนอก
ชาเขียวชาเขียว
เอา
แก้ซ้ำก่อนค่อยมื้อนี้
แก้ซ้ำในแก้ซ้ำใน
ซ้ำในซ้ำใน
แก่ซ้ำในเนาะ
แก้ซ้ำก่อนหน่อยหนึง
บื้อนี่เป็นไงบ่เตียงสานต่อบ่
ชิมมันก่อน
พี่กิชานต่อไปไอ้ประตูนหู้เนี่ยเนาะ
โดย
หู้แหละว่าบ้านเราอยู่มีแต่ว่ามีแต่คุยกันนั่นก็มีแต่สิหาทางไปพูดได้เพราะว่า
หาจะ หาจังหวะลงพุ่นแหล้ว
ถ้าสิไปนี่ก็ถามแล้วเท่าอันนั้นพอทางว่าพอนั้นอันนั่นกันเนาะ
แม่น
เราว่าเราบ่มี คนในบ้านนี่พี่น้องก็บ่มีเบอร์ติดต่อพุ่นน่ะ
อ่า
แม่น
โทรหาพ่อข่อยนะ
อ่า บ่มี
ก็ต้องให้
มีแต่
มีมีแต่เราว่าเราฮู้บ้านทางบ้านไปทางไป
ผู้ที่ ก็ต้องเอาเราไปนำเนาะ
แม่นมีแต่แบบนั้นเลยกับ
ประมาณนั้น
หามือหายามพุ่น
แม่นจัดสรรลงล็อกแล้วก็
อ่า
จังค่อยพากันไป
แต่ก็เดินทางเนาะ
หรือว่าถ้ามีเวลาก็ตั้งไปคุยกับ ทางลุงเท่ๆประตูอีกเทื่อนึงก็จังว่ากันหรือว่าจังใดก็จังว่า
อ่า แม่น แม่น
ต้องไปไปลมกันอีกเทื่อหนึ่งเนาะ
กัน แม่น
สิประมาณนี้แหละ
ทางเสื้อสายเพิ่นก็มีแต่ทหารเนาะ
แม่นคือคือเพิ่นได้เล่าให้ฟังแล้วบ่ยาวเอ้ย
แบบว่า เล่นไปเรื่อยๆแต่ก่อนนะ
แม่น
จะสู้เราอะ
จะสู้
พอ
บ่
<laughs> ฟัง
แบบแบบแบบว่าเราเราเป็นเป็นคนแบบเว้าเก่งแล้วก็คารม
ฟังไอ้สิว่าแล้วสิว่าแล้วก็อ่า
คารมดีเนาะ
ดีเนาะ
ว่ามันคำว่าคนไปเนาะ
คนไปได้
คนคนไปเด้
คนไปมัน
คนไปแบบ
อ่า
โอ้แนวมันได้พี่น้องเอ้ยเนาะ
ยุคยุคแต่ก่อนมันง่ายเลยพี่น้องเลย
คือแบบ ยุคตะกี้เนาะง่ายได้
บ่ได้คือเดี๋ยวนี้เนาะ
มัน มันบ่คือปัจจุบันนี้เนาะ
ลูกแม่ลูกเมียเนี่ยคือเราเป็นทหารนี่มันก็
เอออยากแซวอยากดิ้น
ไผไผ
ไผ
ไปเพิ่นลืมซะทางนี้
ข้าวข้าวข้าวยุคสงครามเนี่ย
ไผไผไผก็อยากได้ได้ เนาะ
ได้อยู่กับทหารมันอุ่นใจได้บ่
อ่า
เออแม่นนะเนาะ
นั่นนั่นได
เอาดี
เต็มใจแล้วนะเนาะ
ใครใครก็จะได้
อ่าไปก็อยากได้มาครอบครอง
เต็ม อ๋อ
อ่าสิประมาณนั้นเบิ่งนี่นะ
เต็มใจให้แล้วนะแต่ก่อนนะ
เลย
เอาบกินแม่นี่
กิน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 
กินอยู่
อิ่มนะบ่
สั่งมาอีกก็ได้บ่ยาว
โอ้สั่งมาอีกก็ได้
บ่แต่ว่าข่อยสิไปกินข้าวเปียก
อ๋อ
กินบ่ข้าวเปียก
โดยโดย
ข้าวเปียกเข้าบ่บ่เตียง
เมื่อเมื่อ
เข้าไร
เอาเอาข่อยมักอยู่
เอาไปไป
เขาเปียกเข้า
ข่อยมักนี่บ่ยาวมื้อวานนี่ข่อยพลาดมื้อวานนี่
บ่ค่อยค่อยก็ยากคือกันเขาบ่เคยกินอยู่เซโนเทื่อ
ก็ว่าข้าวเปียกเสร็จแล้วก็
อยากไปสั่งไหมซะ
ไปไหม ไปบ่
อาจารย์เลยอาจารย์
ไป เดี๋ยวขออนุญาตสั่งกับข้าวก่อนเด้อสั่งข้าวเปียกก่อน
บ่ ขับรถมาให้บนมือยังไปสั่งข้าวเปียกให้กินอยู่กับโพดอะไร
โพดได้เนาะ
ห่วย
เราให้แล้วบาท
เราใช้สิทธิ์อาจารย์
แล้ว
เราเราให้แล้วบาทนี่
เลย อ๋อ
ปล่อยรถ ขับเป้าป้องหวนทั่วห้องกรุงเทพ
สามเลยก็ได้
สามเลยเนาะ
สามเลย
ยังข่อยยังบ่ได้จม
เบายาวเอาบ่
เจ้า
จะคำเลย
เจ้าเอาหยังเจ้าน่ะ
อ่าหนึ่งหนึ่ง
ฮะ
คือกันบ่
เอาเอาแล้วแหละข้าวเปียก
เอาเอา
เอาเปียกไปเลย
สี่
เอาเปียก เป็นยังสี่นะ
สี่เลย
ข้าวเปียกเอาบ่
ข้าวเปียก
อ๋อคนละถ้วย
เอาสี่ถ้วยเออ
อืมคะแนนมาเอา
คนละถ้วย
สวยเนาะ
ก็สี่
เลย
เอามาโดนกินดอกบ่ยาวนะมันยังก็กินดอกนะยัดเข้ายัดเข้า
เดี๋ยวค่อยก็สั่งกันเด้อ
เออ
กินไรกินไรข่อยอะเนาะ
มามามาชิมก่อน
มามา
เนาะ
บ่บ่บุญบ่ได้มาบ่เนาะ
อืม
น่าสิมาอยู่ติหรือว่าจั่งใด
มามาพี่น้องมา
มาเด้อพี่น้องเด้อ
อืมเดี๋ยวโทรหาบ่บุญก็ได้แป๊บนึงเด้อ
เลยคอยสั่งนั่นเลยเนี่ย ตำกล้วย
เอา
อ๋อ
คักคักคักฉัน
ตำกล้วยทะเลบ่
นะ อืม คักคักคัก
กินก่อนก็ได้บ่ยาว
กินก่อน
อืม
กินก่อนก็ได้
กินก่อนเนาะ
แม่นๆ
ไปจ้ะพี่น้องเอ้ย ฮะเนาะอิ่มกันเรียบร้อยเปิดภาพมาวันนี้จักยังเป็นยังพี่น้อง
ปิดกล้องฟุบสับเลยเลยนะ
ตอนแรกบอกกินแม่ที
เอาเอาเลย
อ่า
กินกินแม่จาน
ตามสบาย
อ่าลังเลอยู่เด็ก
เออ เซ่อยู่บ่ค่อยอยู่ปานใดบอกอยากจะกินข้าวมากินนี่
พอพอหลังไมค์ติ
หลังไม่จักยังเป็นยัง
หลังกล้อง
ป้าโผดโผเนาะ
ๆเลย
ป้าสายคอยสิออกเมื่อก่อนได้ได
โดยเอาก็ออกพร้อมกันเลย
เอาเข้าแท้
มันสิเปื่อยอ่ะนี่ซื้อมือเมียนะ
มา
มาจะหล่นคือเฝ้าเมื่อเตะ
โอ้สอนมุ้ยลายโพดบ่เตียงเจ้ากันเนาะ
หยอกหยอก
ประธานป้องจะไปเฮ็ดได้นี่นะ
ก็ไปไทยล่ามือหนึ่งกะ
ทันควันโนดตอบทันควันโนด
ได้ หน่อยหน่อยรถ
เอ อเตอธรรมดาเนาะเป็นงานเกินพี่น้องเอ้ย
หยอกหยอกพี่น้องเลย พอนัวหัวม่วนกัน
โดยโดยป้าซะเนาะ
ไปไปไป
อ่าอ่าอ่าโดยสบายดีกันเด้อเนาะ
ใจลายเด้อบ่ยาว
ขอบใจครับ
เรียกตาม
ได้เนาะ
ก็เคยอายได้อ อ่าโอเคไปพี่น้องเลยอ่าแบะลม เรื่องการในงานนำกันเด็กๆกันหน่อยเนาะอ่าลาพี่น้องลงพี่ที่นี่ขอขอบคุญขอบคุณทางพ่อแม่พี่น้องกันเบิดคู่สุสุคนพี่น้องเลย อ่าขอมกขอบใจเด้อพ่อแม่พี่น้องอยู่ดีไม่แห้งกันเบิดคู่สุสู่คนพี่น้องเลยสบายดี